เออ
ตบมือให้เลย
ตบมือให้เลย
ต้นคลิปเข้ามา
ตบมือให้เลย ตบมือให้ ตบมือตบมือ
เย้มีคนไล่สองแล้ว
เอาแม่ทายกูไหม
เย
ทายกูไหม
้ ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดหนัง แต่กูดูดูมัน
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
มันก็มี
สวัสดีค่ะ
เอามาเบ็ด
สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้
ตอนนี้
สวัสดีค่ะนี่คือหน้าเจ้าของช่องนะคะ
ตอนตอน
ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งพันเจ้าของช่องจะเปิดหน้าอย่างทันทีเลยค่ะ
แต่แต่นี่คือหน้าเจ้าของช่องนะคะ หน้าเจ้าของช่องคนนี้กระจอกมากเลยนะคะแล้ว
โอ้ย
แล้วมันก็เตี้ยด้วยนะคะแล้วมันก็ดำด้วยนะคะ หน้ามันก็เป็นสิว
แต่คนนี้
หน้ามันเป็นรอยนะคะ มันไม่หล่อนะคะ ทุกคนจะไปเอามันนะคะ
เดี๋ยวจะพาเปิดหน้าตัว
แล้วมันก็
บอกเอา
จริงของ
มาไกลลูก อย่าไปเอามันนะคะทุกคน
ของบักอันนี้บักขาห้านะครับ
ขาห้าต้องเป็นไรคะทุกคนรู้หมดแล้วอ่ะ
ของ ทุกคนเปิด
อุ้ยแม่ มันออก
ใช่แล้วมันหายแล้ว อีแบบไม่หายอยู่อีแบบยังไม่หายอยู่ว้ายอีแบบไม่หายอยู่
จัว
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไอสัตว์กัดกูไอ้เหี้ย
ไม่ถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย เอาเลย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 หยุดคลิปเลยหยุดคลิปเลยหยุดคลิปเลย
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะคะว่า
เปิดหน้า เห็นแล้วเจอกับได้แล้ว เขาดูเทพบนเรือเตอร์ แบบไปนั่งกัดสนามเล็กเล่นเนี่ย
อืมเห็นเบอร์ละเออ และนี่คือหน้าเจ้าของช่องนะ
กู ว้า
คนดูจำมึงได้หมดแล้ว
เออกูหันกล้องเห็นจริงเลย
โอ๊ย
ตาดูเด้
กูตัดก็ได้อ่ะเออ
ตาจูเป๊ะตาจูเป๊ะตุ๊ด
เมียหมดแล้ว
เห็นหน้าเธอแล้วโอ้เห็นหน้าเธอแล้ว โอ้เห็นหน้าเธอแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อแม่ ปิดไหน โอ้ย ได้เพื่อนมาอีกหนึ่งคน
เบ๊ไปเอานม
เอานม
กินนมไปกิน
โอ้
พาไปกินนมกันเถอะ